สวัสดีวันนี้มากับเกมเดิม sledrina แก้ตัวจากเมื่อวานที่เล่นได้กากสุดๆอืม อย่าหันหลังก็พอเด้อ อย่าหันหลังก็พอเด้อ เกมนี้หันหลังก็คือชิบหายไว้ปวก แน่นอน ชิบหายไว้ปวกไม่ชอหน้ายิ่งขึ้น ฮะที่อะไร ฮะ ตัวอะไร ไม่ไม่ไม่เราต้องห้ามพูดคำหยาบเด้อ ปังปรัว
เราบอกมันไม่ค่อยมีอะไรเล่นนะคือหลังจากเราเอาไอ้ที่มันเป็นเป็นผีออกเรารู้สึกเบื่อไปเลย เป็นเหมือนกันไหม
ใช่
สตาร์ดิวเลย
เมื่อก่อนก็พยายามหาเกมอะไรใหม่ๆด้วยเกมเมื่อก่อนไม่หนูก็หามาไม่เจอ
ไม่จ้า
เกมเมื่อก่อนเราก็เคยเล่นนะ
ไม่ขอลองจ้า
แต่เรา ของสมัยก่อนไม่เจอแต่ตอนนี้เกมเมื่อก่อนเนี่ยโคตรจะสนุกเลย
ทางนี้กูเคยลองมาแล้วอีเหี้ยแม่มึง
โรงแรมไปหมดเลย
มึงอะทำให้กูรู้สึก แย่ตายแย่ ว่าแต่ทางกลับไปทางไหนวะ
จากโรงงานโลตัส ลงจากร้านพิซซ่าลงไปอะไรพวกเนี้ย
ถ้ากูหันหลังไปนะมันก็จะต้องมา jump scare กูแน่นอน
เนี่ย ชื่อเนี้ยแฟนแฟน
สามารถยกมือได้เลยสามนิ้ว
แต่คุณก็น่าจะเคยผ่านนะ
ข้างซ้ายหรือเปล่าจำไม่ได้
เหมือนเราจะเคยพลาดแต่ว่าแค่
แหม มีห้าร้อยทิศซะด้วย
แต่ตอนนี้คือออบบี้เขายังอยู่ไหมก็ยังอยู่แต่ว่าเริ่ม
แล้วคือสามประตูนี่ก็คือน่าจะมีประมาณผีห้าล้านกว่าชนิดได้
งานเนี่ยค่อนข้างแบบเขาเรียกอะไรดีขึ้นมากๆดีขึ้นมากๆเป็นกระโดดกระโดดก้าวกระโดดตรงนู้นอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาว่าเขางานดีขึ้น
วิ อีเหี้ย อีเหี้ยแล้วกลับไปทางเดิมเนี่ย
จากที่เป็นพวกโมเดลโง่
ว่ากูชิบหายแน่ๆอีเหี้ยแม่มึง sledrina มึงอะเป็นอะไรกับกูเป็นผัวกูเหรอมึงต้องตามกูทำไม
เป็นฝ่ายเนี่ยตอนนี้ก็ขยับแล้วนะ
หึ นี่
เป็นหุ่นนะ
ตบหัวดิ้นเลย
เฮ้ยเก่งนะ
อุ้ยเหี้ยแม่มึงสัตว์
เวลาตายก็ jump scare ด้วยนะ นะ
เอ้า กูไม่ตายได้ยังไง
ครับ
เฮ้ยแม่มึงจ้า โอ้อุ๊ย
เราเล่นเกมชอบตัวละครไหนที่เป็นผู้ชายบ้าง